สวัสดีค่ะสายมูทั้งหลาย วันนี้เรามี เจ็ด สถานที่ขอพรให้งานปัง ความรักดีรับปี หกสิบเจ็ด มาฝากกัน ไปดูกันเลย หนึ่ง เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศปางประทานพร เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่ปัญญาและขจัดอุปสรรคทั้งปวง เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศแล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเรียน หรือกิจการต่างๆ สอง วัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลม เป็นที่ประดิษฐานองค์พระแม่อุมาเทวี เทพธิดาแห่งความรัก และความเมตตา เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์พระแม่อุมาเทวีแล้ว จะทำให้ความรักสมหวังสมปรารถนา สาม พระพรหมเอราวัณ สี่แยกราชประสงค์ เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพรหมธาดา เทพเจ้าแห่งการสร้างและทรงอิทธิฤทธิ์เหนือสิ่งอื่นใด เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์พระพรหมธาดา แล้วจะทำให้งานรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ สี่ พระแม่ลักษมี ตึกเกษรวิลเลจ เป็นที่ประดิษฐานองค์พระแม่ลักษมี เทพธิดาแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และทรัพย์สิน เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์พระแม่ลักษมี แล้วจะทำให้ร่ำรวย มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ห้า ศาลเจ้าพ่อเสือ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าพ่อเสือ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อำนาจ และบารมี เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์เจ้าพ่อเสือแล้วจะทำให้มีอำนาจบารมี ประสบความสำเร็จในชีวิต หก วัดเล่งเน่ยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาส เป็นวัดจีนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เทพเจ้าแห่งความเมตตากรุณา เชื่อกันว่าหากได้ขอพรกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วจะทำให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต เจ็ด ศาลหลักเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศไทย เป็นที่ประดิษฐานเสาหลักเมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและโชคลาภ เชื่อกันว่าหากได้ขอพรที่ศาลหลักเมืองแล้วจะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ เจ็ด สถานที่ขอพรให้งานปัง ความรักดีรับปี หกสิบเจ็ด หวังว่าสายมูทั้งหลายจะชอบกันนะคะ อย่าลืมไปขอพรกันเยอะๆนะคะ จะได้มีปีใหม่ที่ปังทั้งเรื่องงานและความรักกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
rabsup event All About Below the Line เราคือผู้เชี่ยวชาญบริการส่งเสริมการตลาดแบบ One Stop Service ด้วยทีมงานประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี
ความรักดีรับปี หกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ เจ็ด สถานที่ขอพรให้งานปังความรักดีรับปี หกสิบเจ็ด รวม เจ็ด สถานที่ขอพรให้งานปัง ความรักดีรับปี หกสิบเจ็ด